สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการในเช้าวันที่ เจ็ด เดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮะ นานแล้วท่านผู้ชมที่เราไม่ได้เปิดกล่องพัสดุที่แฟนๆรายการนั้นส่งเหรียญมาขายนะฮะ ที่ผ่านมาก็หลายกล่องเลยทีเดียว เราทำคลิปวิดีโอบันทึกไว้ฮะ เป็นหลักฐานแต่ไม่มีเวลาที่จะมาเปิดกล่อง แต่เช้านี้ป.ปลานั้น ได้รับกล่องพัสดุเหรียญที่ลูกค้าส่งมาให้ฮะ ก็เลยจะมาเปิดให้ดูฮะวันนี้ว่าแฟนๆนั้นส่งอะไรมาให้ฮะ ที่จริงแล้วหลายกล่องเลยฮะที่ป.ปลาไม่ได้เปิด เพราะว่าเวลาไม่พอฮะ แต่ก็ให้น้องๆเขาเนี่ยบันทึกไว้ขณะที่ป.ปลาไม่อยู่นะฮะ แต่วันนี้เช้านี้ป.ปลานั้นก็จะไปเริ่มงานสายฮะ ก็เลยมีโอกาสเปิดกล่องของน้องเขา กล่องนี้มาจากคุณสุนิสาไม้เลียงฮะ ขอบคุณมากนะฮะ มาจากนู้นเลยท่านผู้ชม เมืองทองธานีหรือเปล่าฮะ อ่า เมืองทองธานีถนนแจ้งวัฒนะเราฮะ มาจากเมืองทองธานี เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องฮะ ว่าน้องเขาได้ส่งเหรียญอะไรมาให้ฮะ หลังจากติดตามช่องของป.ปลา หลายคนก็ยังสงสัยฮะว่าป.ปลานั้นเปิดร้านอยู่ที่ไหน และรับซื้อจริงหรือเปล่า เราจะเปิดกล่องกันไปคุยกันไปนะท่านผู้ชม ขออนุญาตเปิดกล่องนะน้องครับสำหรับคุณสุนิสานะฮะเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตเปิดกล่องเลยนะฮะเราไปกันเรียบๆง่ายๆนะฮะ ไม่อ่าเราเปิดกันไปพูดคุยกันไปนะท่านผู้ชม โอเคนะ เปิดกันไปพูดคุยกันไป เดือนนี้เป็นเดือนที่ลูกค้าส่งของมา ส่งภาพรูปเหรียญมาให้ดูกันมากมายท่านผู้ชม มีทั้งแบบป.ปลารับแล้วก็ไม่รับฮะ เพราะว่าเดือนหน้านั้น อ่า เดือนนี้นั้นใกล้จะถึงสงกรานต์นะฮะ ใกล้จะถึงสงกรานต์ อ่า น้องเขาห่อมาเป็นอย่างดีเลยฮะ รู้สึกว่าเดือนนี้จะเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าส่ง ส่งเหรียญมาให้ดู แล้วก็มาขายนะฮะ เพราะว่าใกล้สงกรานต์แล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วนี่ดูนะฮะ ของน้องเขาไม่มีอะไรในกล่องละ อ่ะ อันนี้เหรียญอยู่ตรงนี้นะฮะ ใครที่ ใครที่อ่าอยากจะขายเหรียญหรืออยากจะซื้อเหรียญก็ ขณะที่ป.ปลาเปิดกล่องก็สามารถนะฮะ สามารถ เดี๋ยวป.ปลาขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ป.ปลาขอเวลาแป๊บหนึ่ง สามารถติดต่อมาทางไลน์นะฮะ พิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 หรือไม่ก็อีกไลน์หนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง แนะนำให้มาทางไลน์นะฮะ ถ้ามาทางโทรเนี่ย เราไม่สามารถจะเห็นภาพประเมินได้ฮะ ก็สังเกตดูว่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรก็ส่งรูปเข้ามาทางไลน์ฮะ มาพูดคุยกับน้องเขานะฮะ ขณะที่ป.ปลาไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ตอนสาย ขออนุญาต ขออนุญาตเป่าท่านผู้ชม ขออนุญาตเป่า ซื้อฮะสำหรับเหรียญที่อะไรป.ป.าประกาศรับซื้อไปนะฮะเราก็ยังซื้อกันอยู่ ยังซื้อกันอยู่ ยังไปเรื่อยๆฮะใครที่ดูดูว่าป.ป.าประกาศรับซื้อเหรียญอะไรก็ดูตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ส่งรูปเข้ามาทางไลน์มาพูดคุยกับน้องเขา เข้ามาทางไลน์มาพูดคุยนี่ฮะเหรียญที่น้องเขาส่งมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเล็กละน้อยทีละรายการขอบคุณสำหรับน้องเรียกน้องแล้วกันไม่มั่นใจนะเอาเรียกคุณดีกว่าเนาะ คุณสุนิสานะฮะน่าจะจำชื่อไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่านี่ท่านผู้ชม ดูนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องอ่าอย่างที่ป.ป.าบอกนะฮะ ก็คืออย่าไปรอชนิดนี้ จนพอใจกับเงินที่ไม่แลกจากป.ป.าไปทั้งนั้นจะเสียเวลาท่านผู้ชม คนที่เขาเข้าใจนะฮะเขาดูคลิปแล้วก็เข้าใจว่าป.ป.าประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไป แต่เขาก็ยังคงน่าจะไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมิน ไม่จำเป็นต้องมีมากนะฮะ อย่างละเล็กละน้อยเนี่ยท่านผู้ชมก็มาแลกเงินป.ป.าได้แล้วนะฮะ แลกเงินป.ป.าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เปิดกล่องทีละชิ้นป.ป.าขออนุญาตปาด อ่าเปิดเปิดเหรียญแต่ละเหรียญเพราะน้องก็ห่อมาดีมากค่ะ น้องก็ห่อมาดีมาก <laughs> แล้วป.ป.าจะเปิดยังไง แล้วป.ป.าจะเปิดยังไงท่านผู้ชมดูตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ป.ป.าขออนุญาตนิดหนึ่งนะเพราะน้องเขาน้องเขาห่อมาซะอย่างดีเลยทีเดียวฮะห่อมาซะอย่างดีเลยทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันไปกับป.ป.าแกะกันไปนะฮะใครที่เห็นคลิปนี้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะว่าป.ป.าประกาศรับซื้อเหรียญอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องหามาชนิดเดียวมากมายไก่กองนะฮะก็ดูที่ป.ป.าประกาศรับซื้อเนี่ยอย่างน้องเขาส่งมาเนี่ยเป็นตัวอย่างได้เลยนะฮะ บางคนหลายคนก็บอกว่าไม่คุ้มค่าส่ง มีอยู่สามเหรียญห้าเหรียญไม่คุ้มค่าส่ง ป.ป.าก็ได้แต่รับรู้นะฮะแต่ป.ป.าก็เอาคลิปนี้ มาเป็นตัวอย่างนะฮะว่าไม่จำเป็นต้องรอนะฮะเพราะว่าเหรียญอะไรที่มันหายากเนี่ยเราจะรออยู่ชนิดเดียวราคาเดียวเนี่ย แน่นอนฮะ ก็คงจะไม่คุ้มค่าส่งนะฮะ อ่าพอดีน้องเขาจะห่อมาค่อนข้างจะ แน่นเฉียบแกใช้ผ้าเทปเทปกาวปิดไว้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราค่อยๆแกะค่อยๆดูกันไป ดูเป็นตัวอย่างนะฮะว่าน้องเขาส่งเหรียญอะไรมายังไงอย่างละกี่เหรียญนะฮะก็ ก็ดูอย่างน้องเขานะฮะครับดูอย่างน้องเขา ถ้าจะรอให้ครบชนิดเดียวอย่างเดียวนะเกิดอีกสองปีสามปีไม่ได้ส่งนะเพราะเราหาไม่เจออย่างเดียวนะฮะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีฮะที่ช่องทาง YouTube ต่างๆเนี่ยเขาเปิดรับซื้อหลายๆชนิดราคาฮะเป็นโอกาสดีมากเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะท่านผู้ชม ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ แต่ทุกวันนี้เมื่อเหรียญเนี่ยมีชื่อเสียงฮะมีชื่อเสียงในวงการนักสะสมฮะ ก็ ทุกๆร้านหลายร้านก็เปิดรับซื้อหลายชนิดราคา ฉะนั้นก็ไม่ต้องรอนะฮะมีหลายๆอย่างรวบรวมกันมาห้าบาทสิบบาทสองบาทหนึ่งบาทอะไรประมาณนั้นนะฮะก็รวบรวมกันมา รวบรวมแล้วก็ส่งมานะฮะ หรือใครที่ดูอยู่นะอยากได้ไปสะสมดูคลิปอยู่แล้วอยากได้ไปสะสมเพราะปอปาช่วงนี้ปอปาไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำคลิป อ่าปอปามาขายของนะฮะฉะนั้นก็ ให้เลือกดูตรงนี้เลยนะฮะให้เลือกดูตรงนี้เนาะ ช่วงนี้ปอปาไม่ว่างท่านผู้ชม ปอปาไม่ว่างฮะเพราะอะไรถึงไม่ว่างทุกคนสงสัยปอปาไปทำอะไรเอ่ยช่วงนี้ ปอปา พยายามปรับปรุงปรับปรุงบ้านให้เป็นร้านท่านผู้ชมเป็นร้านคงจะจบภายน่าจะเป็นปีหน้านะฮะน่าจะเป็นปีหน้าปอปาปรับปรุงร้านอยู่ ใช้บ้านของปอปาเองนะฮะใช้บ้านของปอปาเอง มาเป็นบ้านที่แปลงออกมาเป็นร้านน่าจะจบภายน่าจะจบปีหน้าท่านผู้ชมเพราะปอปานั้นทำเองฮะปอปาทำเอง ใช้เวลาตอนกลางวันนะฮะ ทำคนเดียวเล็กๆน้อยๆเพราะปอปาไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะเป็นบ้านของปอปาเองนะฮะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยฮะปอปาไม่ไม่ไม่ให้ผู้ช่วยหรือจ้างใครเข้ามาเหมามาทำฮะ เพราะเดิมทีปอปาก็เป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วฮะก็พอทำได้นะฮะ คิดว่าปอปาน่าจะจบภายใน ปีหน้าฮะปอปาจะค่อยๆปรับปรุง ปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันจบแล้วค่อยดูบ้านปอปาค่อยเรามาดูร้านของปอปานะฮะ ถ้าทิศทางงานตรงนี้ไปได้ดี บวกกับปอปาค่อยๆทำไปโอเคนะฮะ ท่านผู้ชมฮะ นี่นะเหรียญที่น้องเขาส่งมาไม่รู้เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วอ่ะเรามาดูกันนะครับเป็นเหรียญ น่าจะยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบฮะ จำนวน อ่า สองเหรียญนะฮะสองเหรียญของน้องเขาดูคลิปนี้นะฮะดูคลิปนี้แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สองบาทสีเงินนะฮะ แล้วก็เป็นห้าบาทเหลือหงฮะนี่ฮะ น้องเขาหาส่งมาให้กับปอปา เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะน้องเขาส่งมาดูตามรูปแบบรูปอย่างนี้นะฮะนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะฮะ จำนวนน่าจะสี่เหรียญโอเค แล้วก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอีกสามเหรียญอ่า โอเคอันนี้ก็เป็นเหรียญ เหรียญที่ระลึกนะฮะเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญที่ระลึกที่น้องเขาส่งมา นี่นะฮะหลายคนฮะเข้าใจว่าเหรียญที่ระลึกเนี่ยผลิตออกมาแล้วเอ่อเหมือนราคาจะไม่สูงเอาปาบอกผ่านตรงนี้นิดนึงนะฮะเหรียญวาระที่ท่านผู้ชม วาระหนึ่งน่าจะผลิตออกมาสอง สาม สี่ ห้าล้านอะไรประมาณนั้นครับแต่หลายๆคนนั้นส่งมาแล้วเท่าที่สังเกตดูนะยังเสียดาย ยังเสียดายว่าเหมือนจะหายากแล้วก็ทำไมราคาที่ทางร้านรับซื้อนี่ถูก ท่านผู้ชมฮะหกสิบเอ็ดวาระเนี่ย บรรดาชาวนักสะสมเนี่ยเขาบวกลบคูณหารไปแล้วนะฮะบวกลบคูณหารฉะนั้น เป็นวาระย่อยๆเนี่ยราคายังไม่แพงนะท่านผู้ชมราคายังไม่แพงนะฮะเนี่ยดูรูปแบบนี้นะฮะ จะแพงก็เป็นเหรียญสิบบาทคุดกับเอเปกแล้วก็ยังมีอ่าเป็นวาระอื่นประมาณ สามสี่ วาระฮะแต่ป.ปานั้นก็ยังไม่ได้จัดนะฮะก็คือช่องป.ปานั้นประกาศรับซื้อแพงที่สุดก็คือเอเปกกับสิบบาทคุดหลังจากนั้นก็ ราคา สิบสาม สิบสี่ บาทนะฮะสิบสี่ บาทนะฮะป.ปาให้สิบสี่ บาท ปกติก็สิบสามนะท่านผู้ชม แต่บางทีอะไรที่ขาด ป.ปาก็จะเพิ่มราคาท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้สั่งลดราคาเลยก็เพิ่มแล้วก็ก็อยู่ที่เพิ่มไปฉะนั้นอยากบอกแฟนๆรายการนะฮะ ว่าเหรียญวาระสิบบาทเนี่ย ทั่วไปก็รับซื้อประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเขาเพ่งเขาเล็งเรียบร้อยฮะดูข้อมูลมาแล้วฮะเขารวมทั้งหกสิบเอ็ดวาระแล้วมาบวกเป็นจำนวนยอดการผลิตนะฮะ ก็ลองดูนะหกสิบวาหกสิบเอ็ดวาระเนี่ยไปบวกยอดจำนวนการผลิตฮะ บวกลบคูณหารแล้วแบ่งเลยนะผมให้อาป.ปาให้ประมาณวาระละสองล้านนะก็ลองไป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 รวมดูนะฮะไม่เกี่ยวกับกาญจนานะฮะกาญจนานี่วาระเดียวนี่ร้อยแปดสิบล้าน สังเกตดูว่ามีร้านดังๆร้านใหญ่ๆอย่างหรือร้านประปาเนี่ยก็ยังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะถ้าไม่มีผิดปกตินะฮะ ดูไว้นะฮะเหรียญ เหรียญวาระเหรียญที่ระลึกสิบบาทเนี่ย นานฮะกว่าจะมีราคาสูง นานมากเลยแล้วที่ป.ปา จะบอกกับแฟนๆรายการนานนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะฮะใครมีอยากส่งฮะเหรียญวาระนะฮะ แต่ก็ขอให้รับให้คละวาระมานะฮะ ถ้าระดับสิบเหรียญแล้วเนี่ยก็ให้เป็นคนละวาระ ยี่สิบเหรียญก็ หารแล้วก็ให้เป็นเหรียญละ สองวาระนะฮะ สองวาระอย่าเอามาวาระใดวาระหนึ่งนะฮะป.ปาไม่รับนะฮะ มันจะไปกระทบกระเทือนในการขายออกกับแบ่งให้แฟนๆรายการนะฮะฉะนั้น ต่อมาฮะรายการสุดท้ายที่น้องก็ส่งมาปีสามหนึ่งฮะเห็นไหมฮะ ปีสามหนึ่งเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงในวงการนะท่านผู้ชมยังไม่มีชื่อเสียงในวงการ แต่ถ้ามองมองแง่หนึ่งก็บอกป.ปาเนี่ยกดหรือเปล่ารับซื้อถูกจัง ก็ยี่สิบสามล้านเหรียญนะเนาะแล้วเขาก็ยังไม่มีร้านอื่น ร้านอื่นช่วยซื้อฮะ โอเคฮะถ้ารายอื่นซื้อเหรียญละสิบบาทปอปาก็จะซื้อเท่าเขานั่นแหละแต่เขายังไม่เปิด แล้วปอปาประกาศรับซื้อช่องเดียวนี้ไม่ใช่เอาเปรียบนะแต่ยี่สิบสามล้านเหรียญฮะจนช่องอื่นเขาไม่มองแล้วฮะเหรียญนี้จนเขายังไม่ให้ความ สนใจแต่ปอปาให้ก่อนเนี่ยเพราะว่าอยากให้แฟนรายการเข้ามาร่วม มีรายได้ร่วมสนุก อันนี้ก็หลายคนก็หลายจิตใจฮะจะเชื่อหรือไม่นั้นปอปาก็ไม่อาจสามารถบังคับจิตใจแต่ดูน้องเขาปอปาก็ไม่ได้บังคับจิตใจนะฮะ พร้อมที่จะรับราคานี้ท้ายที่สุดน้องเขาก็ ท่านผู้ชมฮะสุนัขเลี้ยงไว้โทษทีเสียงดังเสียงดัง น้องเขาก็ได้ มาเปลี่ยนเป็นเงินเกินกว่าหน้าเหรียญที่น้องเขาส่งมา ทุกวันนี้นะฮะสิบบาทห้าบาทเนี่ย ถ้ารู้จักแปลง เป็นเงินก็จะได้ไปเพราะยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ท่านผู้ชมนะหลายคนบอกปอปาพูดไม่ได้เรื่องพูดมากอะ อ่ะคนไหนที่เข้าใจปอปาก็ ก็ได้เงินมามาแปลงจากปอปาไปเนาะมีเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวมีเงินไปซื้ออ่าสิ่งที่เราต้องการหามานะฮะขอบคุณมากนะ ขอบคุณสำหรับน้องสุนิสาเจ้าของกล่องฮะยินดีจะต้อนรับน้องอีกต่อไปนะฮะถ้าเชื่อมั่นว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อจริง มีการซื้อจริงมีการขายกันจริงนะท่านผู้ชมนะขอบคุณฮะกล่องนี้มาจากแจ้งวัฒนะเลยทีเดียวนะฮะเมืองทองธานีโอเคฮะ ยังไงแล้วเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาติดต่อกลับนะน้องสุนิสานะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินติดต่อกลับคลิปนี้ก็ คงจะต้องพูดคุยกันแค่นี้ นี่นะใครมีแล้วอยากขายนะฮะเราก็ดูตามคลิปปะปาว่ารับซื้ออะไรมั่งนะฮะเดี๋ยวปะปาจะตรวจเช็คอีกทีนึงนะฮะน้องสุนิสานะ ยังไงแล้วเดี๋ยวจะให้น้องแอดมิน เดินเรื่องอ่าเงินเรื่องค่าเหรียญให้นะฮะขอบคุณมากๆฮะหวังว่าโอกาสหน้าเราจะพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ